ครับพูดถึงนั่งเล่นนะครับนั่งเล่นผมนึกถึง นึกถึงช่วงเวลาของการพักผ่อนอย่างเช่นเราทำงานมาทั้งวันช่วงเที่ยงเรามีพักเที่ยงแล้วก็ไปนั่งเล่น นั่งเล่นในสวนหย่อมอะไรเงี้ยนั่งเล่นเหมือน พักผ่อนก่อนที่จะจะจะไปทำงานต่ออะไรเงี้ยถ้าพูดถึงนั่งเล่นเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเนี่ยผมนึกถึง Body Slam นะครับเพราะว่า Body Slam นี่เขาสร้างปรากฏการณ์การนั่งเล่นการนั่งเล่นก็คือการเล่นดนตรีอะคูสติกที่ผมเคยเห็นก็คือมีกีตาร์หนึ่งตัวแล้วก็นั่งเล่นอะไรเงี้ยนั่งเล่นในแง่ของสิงโตนะครับ สิงโตไม่ค่อยอยากจะนั่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพลงเพลงผมนี่มันก็สบายๆอยู่แล้วถ้านั่งด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลับกันนะครับนั่งเล่น เฟสติวัลนี่เป็นเหมือนเปิดโอกาสนะครับให้ผมได้เล่นเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่น พูดง่ายๆคือเพลงหน้าบีทั้งหลายที่ที่อยู่ในอัลบั้มแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีไปคอนเสิร์ตก็มีคนตะโกนขึ้นมาหนึ่งคนว่าอยากฟังเพลงนี้ แต่ก็ไม่ได้เล่นให้เขาฟังอะไรเงี้ยคิดว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผมจะได้เอาเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่นเอามาร้องให้ทุกคนฟังคือนอกจากที่จะเอาเพลงหน้าบีของตัวเองไปเล่นแล้วเนี่ย นั่งเล่น เฟสติวัลเนี่ยเขาก็ยังเปิดโอกาสให้เรา cover เพลงโดยไม่เสียค่าลิขสิทธิ์อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีมากที่เราจะได้ใช้เพลงที่ ที่เราอยากจะ cover แต่ในขณะเดียวกัน <laughs> เราก็มีเพลงที่ทุกคนอยากจะฟังก็ให้ฟังด้วยก็มีทั้งเพลงฮิตๆที่ทุกคนรู้จักอาจจะเอามาทำในเวอร์ชั่นใหม่ๆซึ่งยังคงความเป็นเพลงเก่าอยู่ แล้วก็มีเพลงที่ทุกคนไม่เคยได้ฟังเอามาผสมผสานกันในใน สี่สิบห้า นาทีในหนึ่งโชว์เนี่ยให้มันกลมกล่อมที่สุดให้ทุกคนได้นั่งฟังแล้วมีความสุขที่สุดให้ทุกคนนั่งแล้วรู้สึกอยากจะลุกขึ้นมาสนุกด้วยก็อยากจะเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมาที่งานนั่งเล่น เฟสติวัลนะครับงานนี้ไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะอายุเยอะนะครับเพราะว่างานนี้นี่ส่วนมากก็เหมาะกับ กลุ่มครอบครัวนะครับพาลูกพาภรรยาพาคุณพ่อคุณแม่มาพามาได้นะครับก็มาสนุกกันนะครับมีศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลุลา ยี่สิบห้า hours นิวจิ๋ว Potato นะครับอันนี้ผมอ่านอยู่นะครับมีอ๊อฟปองศักดิ์ด้วยนะครับแต่ละคนก็จะทำโชว์ของตัวเองขึ้นมาซึ่งเป็นโชว์ที่เชื่อว่าทุกคนไม่น่าจะเคยเห็นที่ไหนเขาจะต้องมีเพลงเอามา cover อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับมาสนุกกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ Scenery Farm สวนผึ้งราชบุรีครับแล้วเจอกันครับ
มาอีกครั้ง